สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องสาวพิมพ์คนโคราชนะคะ วันนี้สาวพิมพ์จะพามาดูเจ้า SANY ร้อยสามสิบห้า ซีนะคะ ทำงานกันนะคะ ลงเราลงงานตั้งแต่ เก้านาฬิกานะคะ สามโมงเช้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงแล้วนะคะ ทุกคน นะคะ เราก็ปั้นคันนาหรือว่าย้ายคันนาเสร็จแล้วนะคะ แล้ว เราก็มา ขยายบ่อเพิ่มนะคะ เรามารับงานชั่วโมงกันต่อเลยค่ะทุกคน ทดสอบทดลองรถกัน จัดเลยค่ะ งานชั่วโมง เรามาดูเจ้า SANY ทำงานกันนะคะ ขุดรอกสระ แล้วก็ปั้นคันนานะคะ ย้ายคันนา มาดูความเร็วความคล่องของเขา ใครที่เข้ามาดูแล้วสาวพิมพ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวพิมพ์คนโคราชด้วยนะคะ ทุกคนเป็นช่องเปิดใหม่นะคะ ผู้ติดตามน้อยนะคะ ทุกคนฝากด้วยนะคะ เด็กโคราชเพิ่งหัดทำ ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วย มงคลทรัพย์นะคะ ทีมงาน รถดัมรถแมคโครนะคะ มีงานที่ไหนก็ติดต่อเราได้ แต่ว่าเรารับทำในพื้นที่นะคะ ทุกคนในพื้นที่ มาดูกันค่ะ ขุดรอกสระขยายบ่อ รถใหม่นะทุกคนมันก็ต้องเร็วต้อง คล่องแคล่วอยู่แล้ว ปกติเราใช้รถเก่านะคะ รถตัวสองร้อยนะคะ วันนี้เราก็เลยเอาเจ้า SANY มาลอง งาน ชั่วโมงดู อีกหนึ่งตัวเรา เอาไว้วิ่งงานนะคะวิ่งงานเที่ยวนะคะตัวนี้เราก็เอามาทำงานชั่วโมงงานรับเหมานะคะ ทีมงานของมงคลทรัพย์นะคะมีรถดำอยู่ร่วมกันร่วมทีมงานกันอยู่เจ็ดคันแปดคันนะคะทุกคน ลมอาจจะแรงไปนิดนะคะทุกคนเพราะว่าอยู่กลางทุ่งนานะคะ สาวพิมพ์ก็อาจจะพูด ไทยเด้งตกโคราชเด้งก็อย่าว่ากันนะคะ ภาษาไทยก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็อาจจะพูดภาษาไทยบ้างภาษาโคราชบ้างก็ ขออภัยนะคะ พูดภาษากลางก็ไม่ค่อยจะคล่องเท่าไหร่เนาะทุกคน เป็นคนโนนสูงตั้งแต่กำเนิดเนาะ เขาก็คนโนนสูงก็พูดโคราชนี่แหละทุกคน เราก็ทดลองรถใหม่ เอามา เหมางานชั่วโมงงานแรกเลย เราก็ เราก็ทำเรื่องประมาณ เดินเรื่องประมาณสามสามอาทิตย์เนาะทุกคนยังได้รถ รถ เราก็อยู่ในรอบสิบห้าคันนั่นแหละ เราก็อยู่หนึ่งในนั้นเนาะ เขาเรียกทำรังทำฝั่งเนาะสโลปฝั่ง แต่งฝั่ง อาจจะมีพูดผิดไปบ้างส่วนมากสาวพิมก็ไม่ค่อยรู้จักรุ่นเท่าไรเนาะแมคโครเพราะว่าก็เพิ่งออกมาทำ YouTube นะคะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสาวพิมคนโคราชด้วยนะคะทุกคน ผิดถูกยังไงก็แนะนำกันได้นะคะ ขยายบ่อเพิ่ม